ก่อนอื่นนะคะจะเท้าความให้ทุกคนฟังก่อนว่าพี่เป็นผู้หญิงทรงตรงนะไม่มีหน้าอกไม่มีสะโพกไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งใดๆเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะพี่ตัดสินใจที่จะไปทำก้นนะคะเสริมก้นนะคะก้นก็คือส่วนนี้นะทุกคน ส่วนนี้นะคะเพราะว่าจะไปประกวดนางงามค่ะ Missus Asia International เราก็อยากมีส่วนทรงองค์เอวที่แบบดูดีจะได้ใส่ชุดราตรีแล้วสวยอะไรแบบนี้ตอนนั้นนะคะก็เสริมหน้าอก สี่ร้อยซีซีค่ะแล้วก็เสริมก้นตามที่ทุกคนเห็นนะคะถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณสามร้อยกว่าซีซีนะทุกคนเนี่ยทุกคนเวลาเราใส่ชุดราตรีนะคะที่เป็นเข้าสวดเข้าทรงเนี่ยมันก็จะมีส่วนโค้งที่แบบเออมันกำลังดีมันกำลังดูดีนะอะไรแบบนี้ใช่ไหมชุดเก็บตัวเวลาใส่ก็คือแบบแอนนิดนึงมันก็ดูมีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรอย่างนี้นะคะก็คือบอกว่าการเสริมสะโพกสำหรับเราไอ้การเสริมก้นสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยไม่ต้องให้เราไปใส่กางเกงที่แบบเสริมตูดเสริมอะไรนะมันก็แต่งตัวง่ายขึ้นในช่วงประกวดนางงามอ่ะประกวดเสร็จแล้วได้ตำแหน่งได้มงอะไรกลับมาแล้วนะคะสู้ทรงองเอวดูดีต้องกลับมาใช้ชีวิตปกติต่อจ้าอันนี้ให้ดูองศาแบบเผลอๆนะทุกคนองศาเผลอๆคือแบบก้นมันคือสำหรับสัดส่วนเราด้วยความที่เราไม่มีสะโพกด้านข้างมันมีแต่ข้างหลังอย่างเดียวมันเลยทำให้ดูเหมือนตูดมดอะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูแปลกๆสำหรับเราแล้วนะ ตอนออกกำลังนะเวลามันเกร็งๆอะมันจะเป็นก้อนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังค่ะเวลานั่งมันจะแบบว่าเออมันจะกลิ้งกลิ้งที่ก้นเราแล้วมันจะกรึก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 แบบนี้ส่วนแผลนะคะมันอยู่ที่บริเวณร่องร่องตูดอะทุกคนมันก็มองไม่เห็นหรอกนะอันนั้นก็คือแบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องแผลทีนี้สาเหตุที่พี่ตัดสินใจเอาออกจริงๆอ่ะเป็นเพราะว่าตัวพี่เองอ่ะไม่มีสะโพกด้านข้างตรงนี้เพราะเวลาแล้วเวลาเรามาเสริมก้นตรงนี้ทุกคนก้นมันแบบมันพุ่งไปข้างหลังแต่ข้างๆอ่ะมันไม่รับนะคะเหมือนสะโพกแบบพวกลาตินเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูแบบทรวดทรงมันผิดปกตินิดนึงแล้วตัวพี่เองอ่ะเป็นสายออกกำลังใช่ไหมเวลาทำท่าแบบเออแบบนั่งอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ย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 โอ้โหมันแบบกิ้งกรึกกรึกกรึกคือมันมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่โอเคสำหรับเราแล้วว่ะเราไม่ได้ประกวดนางงามอีกต่อไปแล้วเราควรแบบเอาออกไหมวะอะไรอย่างเงี้ย สรุปตัดสินใจเอาออกจ้ะเพราะว่าไม่ได้เป็นนางงามแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ชุดสวยแล้วนะคะก็เลย เอาออกแล้วแบบด้วยความรำคาญด้วยอะแต่ถ้าเอาจริงๆนะคือเสริมก้นนะมันมันสวยนะทุกคนแล้วก็ถ้าเราแบบว่าอดทนแบบคืออดทนได้ชิลไม่ได้ซีเรียสกับอะไรที่มันกรึกกรึกกรึกอยู่ที่ก้นแบบเนี้ยมันมันจะแบบค่อยๆไหลนะมันไม่ได้แบบรุนแรงอะไรขนาดนั้นแต่แบบคือพี่เป็นคนขี้รำคาญพี่เป็นคนแบบว่า ขี้เบื่อเอาง่ายๆพี่ก็เลยไปเอาออกทุกคนจะบอกว่าถ้าใครนะคะอยากเสริมก้นนะคะก็ไปเสริมโลดค่ะเพราะว่าถ้าเสริมแล้วมันสวยขึ้นจริงมันมันดูดีขึ้นจริงนะคะโหยิ่งมีสะโพกตรงนี้รับกันนะโหยิ่งดูสวยมากเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าหลังเอาออกแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ